ได้เวลาส่งเจ้าพวกมนุษย์ลงมาอยู่ที่บาดันซิตี้แห่งกรุงเทพความตายแล้ว
ถ้าไม่อยากให้โลกนี้ถูกช่วงชิงไปแล้วก็ จงรวมพลังของเฮเซไรเดอร์ทั้ง 15 คนเป็นหนึ่งเดียวกันซะสิ
นี่นายเป็นเฮเซไรเดอร์หรอกเหรองั้นคู่ต่อสู้คนต่อไปก็คือฉันนี่
แปลงร่าง
มันน่าเศร้าที่ พวกโชวะไรเดอร์ไม่มีทางมารวมกับเฮเซไรเดอร์ได้
แปลว่าเฮเซไรเดอร์กับโชวะไรเดอร์มีชะตาที่ต้องสู้กันอย่างนั้นเหรอ
ที่สำคัญคำว่าเฮเซคำว่าโชวะมาเรื่องอะไรกันเนี่ย
คนที่พาบาดันมาสู่พื้นโลก ก็คือเฮเซไรเดอร์ไงเล่า
ยกโทษให้ไม่ได้เฮเซไรเดอร์ ต้องกำจัดไปพร้อมกับบาดันเท่านั้น
โชวะไรเดอร์หันมาเป็นศัตรูกับเฮเซไรเดอร์เต็มตัวอย่างนั้นเหรอสรุปคือถ้าไม่กำจัดเขาก็ต้องถูกกำจัดสินะ
จ็อกเกอร์เอ็กโรคิก เพื่อปกป้องสันติสุขของมนุษยชาติแล้ว บางครั้งมันก็จำเป็นต้องทิ้งความอ่อนโยนไป
นั่นเป็นวิถีไรเดอร์แล้วแล้วก็ ไอ้ความแข็งแกร่งนั่นก็ไม่ต้องการหรอกแปลงร่าง
แกคือเฮเซไรเดอร์ลำดับที่ 15 ไกมุสินะ
ลุยกันเลย
สงครามไรเดอร์พวกเราก็มาสนุกกับมันเถอะ
อภิมหาศึกมาสไรเดอร์